งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา นักเตะที่จะเข้าหรือออกจากสโมสรก็ได้รับการพิจารณาจากท่านประธานสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับผมและวันนี้นะครับทางบอร์ดผู้บริหารก็ได้พิจารณาที่จะตัดรายชื่อของนักเตะออกหนึ่งคนนะครับสำหรับโยฮันครัฟฟ์นะครับผมซึ่งทางประธานสโมสรนะครับก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกับทีมงานหลายๆท่านนะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะขายทางด้านของโยฮันครัฟฟ์ออกจากทีมนะครับซึ่งทางด้านของนักเตะก็เรียกได้ว่าอยู่กับทางสโมสรเรามาเป็นเวลาหลายซีซั่นมากๆนะครับผมและทางท่านประธานสโมสรเนี่ยเขาก็ได้ยื้อเวลาให้นักเตะคนนี้อยู่มานานมากๆนะครับก็เรียกได้ว่ายื้อราคาด้วยนะครับ และสุดท้ายครับโยฮันครับครับก็ได้ตัดสินใจเดินออกจากสโมสรของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยราคา สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านนะครับผมและอีกหนึ่งอย่างนะครับทางด้านท่านประธานสโมสรนะครับก็ได้ให้เงินทุนสำหรับการซื้อนักเตะเพื่อที่จะเสริมทีมให้ทีมดีขึ้นไปอีกนะครับท่านก็ได้ให้เงินมารวมกับการขายโยนครับไปเมื่อกี้นะครับสามร้อยกว่าล้านนะหักภาษีภาษีแล้วเหลือสามร้อยห้าสิบกว่าล้านนะครับก็จะมีเงินรวมอยู่ตอนนี้นะครับเจ็ดร้อยสิบเก้าล้านนะครับผมซึ่งท่านประธานสโมสรก็ให้เรามาช้อปปิ้งนะครับแต่ว่าได้ list รายชื่อนักเตะมาสองรายนะครับที่จะเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมของเรานะครับผมในส่วนของเป้าหมายที่ท่านประธานสโมสรได้ให้กับเรามานะครับท่านก็บอกว่าเราอยู่แชมเปี้ยนสองมานานมากแล้วแล้วนะครับเราอยู่แชมเปี้ยนสองมาแทบเรียกได้ว่า สามสี่ ซีซั่นหลังเราอยู่มาประมาณนี้ตลอดนะครับท่านเลยให้ quest มาว่าเราจะขึ้นไปแชมเปี้ยนหนึ่งให้ได้นะครับผมก็ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะแต่ท่านประธานสโมสรได้บอกมาประมาณนี้นะครับตอนนี้ rank ของเราก็ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเจ็ด นะครับก็หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นห้าแสนเอ้ยไม่ใช่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นครับซึ่งอยู่ rank นี้มาแบบเรียกว่ากี่ซีซั่นแล้ววะสี่ซีซั่นได้นะครับผมประธานสโมสรก็เลยอยากที่จะให้เราขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดสอง บ้างนะครับก็ท่านก็ได้ให้เงินเรามาแล้วนะครับก็ list รายชื่อมาสองนักเตะนะครับที่จะเอาเข้าสู่ทีมเราณเวลานี้นะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องขอบคุณทางด้านของโยฮันครับนะที่ได้อยู่กับสโมสรของเรามาอย่างยาวนานนะครับหลายซีซั่นมากๆครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับสำหรับโยฮันครับก็เรียกได้ว่าเป็นอ่าเรียกได้ว่าเขาจะเป็นตำนานกับสโมสรของเราต่อไป นะครับผมจนกว่าจะมีตัวใหม่เข้ามา ตัวใหม่เข้ามาก็ไม่รู้จะมีเงินซื้อหรือเปล่านะครับสำหรับโยฮันครับนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ครับรายชื่อสองนักเตะที่จะเซ็นเข้ามาสู่สโมสรของเรานะครับ ก็จะมีทางด้านของควิชชาควาวาสคาเดียโอ้ยชื่ออ่านโคตรยาก แต่ว่าท่านประธานสโมสรเขาชอบนะครับ ก็เรียกได้ว่าฝีเท้านี่หนึ่งร้อยห้านะครับ การยิงเก้าสิบหกส่งเก้าสิบสี่การเลี้ยงหนึ่งร้อยหกนะครับการตั้งรับสี่สิบเจ็ดครับสภาพร่างกายเก้าสิบเอ็ดและสามารถเล่นได้เป็น อาร์ ดับเบิลยู และก็เป็นหน้าเป้าด้วยนะครับสำหรับควิชชาผมขอเรียกควิชชาแล้วกันนะครับโอ้โหเรียกยากชื่อข้างล่าง <laughs> และอีกหนึ่งคนครับที่ท่านประธานสโมสรได้ list รายชื่อมาให้กับเรานั่นก็คือเอเดนอาซานะครับโอ้โหฝีเท้ากดไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับแล้วก็การยิงหนึ่งร้อยครับการส่งบอลเก้าสิบแปดการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยหนึ่งการตั้งรับสี่สิบครับสภาพร่างกายเจ็ดสิบห้านะและตำแหน่งรองก็สามารถเล่น แอล เอ็ม ได้นะครับผมซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับท่านประธานให้เราเป็นคนตัดสินใจนะและผมก็ได้ตัดสินใจมาแล้วนะครับทางด้านของอาซานะเราจะซื้อก็จะเหลือเงินอยู่ ห้าสิบ เอ็ม นะซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ราคาก็ยังแรงไปอยู่นะครับสำหรับเอเดนอาซานะครับผมผมก็เลยจะไปที่ทางด้านของควิชชาแล้วกันนะครับผมห้าร้อยผมจะดักเป็นห้าร้อยห้าสิบเอ็ดสำหรับควิชชานะครับเราก็จะได้เดินทางไปเจรจานะครับเพื่อที่จะถามไถ่ถึงค่าตัวนะครับว่า ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เอ็ม เราจะสามารถคว้าตัวเขามาได้หรือเปล่านะครับผมเราก็ต้องให้ทางด้านของทีมงานเราเดินทางไปเจรจากับสโมสรที่เขาจะขายเราด้วยนะครับไปครับ let's go เราก็จะเหลือเงินอยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เอ็ม นะครับผม เอาละครับผมและตอนนี้ทางด้านทีมงานก็ได้ไปเจรจาสำหรับการซื้อควิชชามาแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเรายื่นไปห้าร้อยห้าสิบเอ็ดล้านนะครับแต่ว่าทางด้านสโมสรเขาขอมาเป็นห้าร้อยหกสิบห้าล้านนะเราก็เพิ่มไปอีกประมาณเท่าไหร่วะสิบล้านสิบสี่ล้านนะครับก็ถือว่าคว้าตัวควิชชาเข้ามาสู่สโมสรของเราได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ครับห้าร้อยหกสิบห้าล้านชอบก็จัดประหยัดทำไมทางด้านประธานบอกมาเอาละครับผมและเราต้องเอาควิชชาลงมาสู่ทีมเราก่อนนะครับซึ่งจะได้เล่นตำแหน่งของปีกขวานะครับผมสำหรับควิชชานะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นาโลสำหรับควิชชานะและการอัพ skill นะครับผมจะอัพเป็นความคล่องตัวสามนะครับแล้วก็จะได้นักวิ่งมาอีกหนึ่งนะส่วนอีกอันหนึ่งผมจะเอาเป็นการเลี้ยงบอลนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอัพ skill ของควิชชานะครับผมเอาละครับผมสำหรับควิชชาครับตอนนี้เป็นเม็ดส้ม over หนึ่งร้อยหกนะครับก็ฝีเท้าหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับการยิงหนึ่งร้อยสามสิบการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเก้าการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับการตั้งรับห้าสิบห้าและสภาพร่างกายเรียกได้ว่าแข็งแกร่งครับหนึ่งร้อยแปดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าควิชากับการลงเตะแมตช์แรกให้กับสโมสรจะสามารถทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับผม Let's go เอาละครับผมสำหรับการลงเดบิวต์แมตช์แรกของควิชชาของเราครับ ไปดูครับว่าผลงานแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะครับผมก็โอ้โหเจอควิชชาเหมือนกันว่ะ <laughs> ได้วัดได้วัดบอลออกมาที่ควิชชาขอลองหน่อยควิชชาจะได้สวมหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเป็นเบอร์ที่เรียกว่าเขาสวมมานานแล้วนะครับผมกับสโมสรเดิม โอ้โหแล้วไปแล้วครับควิชชาตรงนี้แล้ว fake shot มาหนึ่งทีแล้ว แล้วโอ้โหเลนเชียงสวยแล้วให้ไปที่โอ้โหกุลิตแล้วปั่นซ้ายโอ้โหแล้วควิชชามี assist นะครับผมโอ้โหลูกนี้ต้องยอมรับว่ากุลิตยิงดีด้วยนะครับผม โอ้ดูครับควิชชาเรียกว่าสองสามตัวเอาไม่อยู่ปาดเข้าไปในลูกนี้กุลิตซ้ายห้าขวาห้าอยู่แล้วพลิกมาแล้วกดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับผมโอ้โหถือว่ามาดีครับเดบิวต์แมตช์แรกมีหนึ่ง assist แล้วครับสำหรับควิชชา แล้วเห็นควิชชาตรงนี้ควิชชาสับหนึ่งจังหวะแล้วกดซ้ายจานฟาวหรือเปล่าโอ้โหไม่ฟาวครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย เวล่ะ ให้ต่อมาตรงนี้เป็นเดบิโลปั่นขวาลูกนี้ก็เข้ามือปีเตอร์เช็คครับรับสบายอยู่แล้ว โรนัลโดต้องให้ออกมาที่ โรดี้โรดี้ให้มาควิชชาสับหนึ่งทีแล้วเลนเช้งแล้วโอ้โหไปไหนไม่ได้ครับควิชชาต้องโอ้โหเสียบอลแต่ว่ายังได้อยู่ ออกมาที่ควิชชาควิชชาสับหนึ่งจังหวะแล้วให้ออกไปที่วอลเกอร์วอลเกอร์ต้องวนกลับมาให้ไปที่ควิชชาควิชชาแล้วก็ อิลาติโก้หนึ่งจังหวะแล้วก็เลนเช้งหลอกโอ้โหจะหลอกกิวโมโดไม่ได้ครับลูกนี้และก็ยังได้อยู่ แล้วก็อยู่ที่โดโดออกไปที่ควิชชาควิชชาควิชชาเขาแล้วก็โดควิชชาเขายิงได้ดิ <laughs> โดนตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห โอ้ลูกนี้โรดี้ไปช้าแล้วเสียบอลกลางสนามครับโดนสวนขึ้นมาตรงนี้ โอ้โหคานาวาโลก็มาไม่ทันนะครับผม ยายาตูเลให้มาที่โรดี้โรดี้ต้องออกไปที่ควิชาควิชาสับมาหนึ่งจังหวะควิชาควิชาอิลาติโก้ลองหนึ่งจังหวะแล้วก็ โอ้โหกิโมโดมึงจิ้มได้ไง เดบิโลมาแล้วเดบิโลมาแล้วให้ต่อมาที่ควิชาควิชาแล้วก็โดนเซฟไปได้แล้วก็ยังไงยิงสวนแล้วปัดแล้วโอ้โหโดนสองหนึ่งเฉยเลย โอ้โหเราเป็นหนักบุกทางควิชาเยอะไปหน่อยครับ โอ้ดูกดซ้ายลูกนี้ปัดแล้วครับแต่บอลยังไปเข้าทางของโรนัลโดนะครับผม แล้วโดนสวนมาโอ้โหจบเกมแพ้เฉย เกมแรกก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับ แต่ว่าควิชชามีแอสซิสต์นะครับผมสำหรับเกมเดบิวต์แมตช์นี้โอ้เราไปหนักทางด้านของควิชชาหนักไปหน่อยนะครับ ก็เลยไม่เป็นรูปเป็นร่างไม่รูปเกมไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ เราก็หนักเกินไปนะ เอาละครับผมก็เดินทางมาสู่เกมที่สองของควิชชานะครับ มาดูครับว่าเกมนี้เขาจะสามารถทำได้ดีกว่าแมตช์แรกหรือเปล่านะครับ ซึ่งมีหนึ่งแอสซิสต์นะครับผม ออกไปที่ควิชชา ให้ไปที่วอลเกอร์ วอลเกอร์ให้มาที่โลดีออกมาที่ควิชชาควิชชา สับหนีไหมสับหนีหนึ่งจังหวะแล้วก็ lane change มาอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็ควิชชายังไงเปิดไปที่เสาสองโอ้โห ยังไม่ได้ครับ แล้วเขาหลุดมาแล้ว ที่เอ็มบัปเป้ บัปเป้บัปเป้โดนจ้วงเข้าไปแล้วยังไงโอ้เสียฟาวไปครับลูกนี้นั่นก็เป็นโทษอันตรายแล้วครับ เอ้ยถอยหน่อยควิชชาควิชชาโอ้โหชนหัวชนหัว นี่ไงได้อยู่ไป โอ้โหแล้วยังไงลูกนี้โอเคครับโอ้โหปีเตอร์เช็คช่วยชีวิตไว้ได้ เลี้ยงผ่านกูง่ายเหลือเกิน กุลิตให้มาสวยต้องออกมาด้านข้างครับจิโนล่า จิโนล่าพาขึ้นมาจิโนล่าเลนเช็งหนึ่งจังหวะแล้วต่อมาที่ตูเล่ตูเล่ให้ไปที่โดโดมาที่ควิชาควิชาพลิกหนีสวยแล้วกดขวาอู้ไม่ได้แล้วยังไง อือบอลไม่เข้าทางเราเลยนะครับผมสำหรับแมตช์นี้ โดต้องพลิกขึ้นหน้าโดหนีออกมาตรงนี้มียายาตูเล่ยายาตูเล่พาขึ้นมาแล้วครับยายาตูเล่ยังไง ยายาตูเล่ fake จอดกลับหนึ่งจังหวะแล้วยายาตูเล่เข้าขวาแล้วปั่นขวาลูกนี้ หนึ่งศูนย์นาทีเจ็ดสิบเก้านะครับผมโอ้โหโอกาสยิงครั้งสองครั้งเองนะครับสำหรับแมตช์นี้ ปั่นขวาโอ้โห แทบจะเสียบสามเหลี่ยมหมดแรงเหมือนกันโอ้โหหัวแดง <laughs> จบกันไปนะครับสำหรับ เกมที่สองครับโอ้แมตช์นี้ควิชชาเรียกได้ว่าหมดแรงไวเหลือเกิน แต่จิโรล่าก็หมดแรงเร็วนะเอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับควิชชาควาวาสเกเลียผมยังไม่ค่อยเข้ามือนะแต่เดี๋ยวต้องไปเล่นให้มันเข้ามืออีกสักหลายๆแมตช์หน่อยนะครับเพราะว่าเล่นโยฮันคัพมาตั้งนานนะโยฮันคัพคล่องจัดๆนะครับก็ต้องไปเล่นให้เข้ามือหน่อยครับสำหรับควิชชานะก็อยากลองปรับเปลี่ยนดูนะครับเพราะว่าเบื่อโยฮันคัพแล้วแล้วก็รอตัวใหม่โยฮันคัพด้วยผมว่าหนึ่งร้อยสามน่าจะเข้ามาไม่นานนี้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่ก็ไม่น่าจะมีตังค์ซื้อนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมตรงนี้ด้วยนะครับผมและยังไม่ได้รับชมคลิปเก่าๆก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ควิชชาเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมขอบคุณครับ